ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 26 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกพร้อมด้วยจิตอาสาหน่วยงานท้องถิ่นรวมกว่า 30 คนครับร่วมกันฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดภายในหมู่บ้านหัวถนนตำบลโนนเจริญอำเภอบ้านกรวดก่อนจะเปิดหมู่บ้านให้ประชาชนสามารถเข้าออกได้ตามปกติหลังจากที่ต้องปิดหมู่บ้านตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดบุรีรัมย์ให้เป็นพื้นที่ควบคุมเมื่อพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 5 คน นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าวันนี้ได้ครบกำหนดปิดหมู่บ้านทั้ง 3 แห่งในอำเภอบ้านกรวดและอำเภอละหารทราย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีทำให้ไม่พบผู้ที่ติดเชื้อในหมู่บ้านเพิ่มเติมจึงได้เปิดให้คนในชุมชนเข้าออกหมู่บ้านได้ตามปกติแต่เจ้าหน้าที่ยังคงตั้งด่านคุมเข้มและต้องปฏิบัติตามการป้องกันการแพร่ระบาดเช่นเดิมนะครับ ขณะที่ตัวแทนชาวบ้านหัวถนนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างเครียดและกังวลแต่ก็สามารถปรับตัวได้หลังจากนี้ชาวบ้านจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแต่ก็ยังต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของภาครัฐเพื่อควบคุมการระบาดของโรคครับ